ยังไสวัยดีวันดีคนมันไ้มาพบกันอีกแล้วมาเลยมันไ้พามากเขานี่จะได้ปลาปิงกับปิงซินรากดมีซินของเขาตั้มักแต่งเด้ดีเ้ยตำน้อยแล้วมันนี้เนาะกินหลายกินเบด คำหน่อยนึงมาจ้ะกินน้ำกำเนยมาเด้อมาเด้อเสพน้ำกำทุกคน้าสิบตำแตกงละนี่คำใจเลยครับจับ,จบ,จบ

ชอืมืนเสียไกลนเกลนอัน

ดยินเสียงกรบใช่ไหมนะดูใจบ้านเลยหนเขาติดยาธหยาวนะ cắt nhá <laughs> dùng lấy lại 听我吧，泰和吧，<noise> <noise> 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 Mm stopped up stop. คือะ <c oughs> อะไรล่ะฮับไทยนี้ก็ฝากก็ไลก์ก็แชร์ share, ก็ติดตามอยา้วเป็นกนลังใจคิดต่อไปบ๊ายบาย